กะทิจมดได้โดจริงไโอะกรนอี้งวันนะก็รีรันอ after after นะไหนสจชมพูเว้ตะพิงวันนี่เป็นสิยูนอว t ดี้ิดเอาเจ้นุมาดุกบอกความจริงเลยมว่านี่คือเนื้อหู บ่ายสองครึง่งซึ่งมาคเขาไปเที่ยวอะไรนะไปเปลี่ยนชุดไปจ่ายในชุดไทยบ่ายสองโมงครึ่งมาหิวปล่อยคนกานาทิ้งไว้ชั้นหนึ่งแล้วก็ไอ้ลูกค้ากะเลยจะกินเคเอฟซีอีเคเอฟซีต้องเข้าแล้วแหละนางก็เลยมากินอันนี้เข้าไปร้านเมื่อกี้โมโมไม่ถูกใจไม่พรมีมี่อยากจ่ายแพงอยากจ่ายอะไรพามาร้านนี้เดินมาแล้วชนแล้วก็เจอไม่รู้อะถามพี่จุนด้กินร้านอะไรครั้งแรกที่มายูสุซูกิโอมาลองดูสั่งแบบคอยดูนะคือแบบต้องต่อโต๊ะสามตัว <Wow. S 2> ว้าวเวอร์นะ อเออมาอเธอเนอมาจมคำลำเหนีอคำลำเหนไม่เหนแค่สามพักว่าบาทเองสี่ชิน้นไม่กระตุกกระทานนกแก่ขนกระเลราไก่รอู้ว้วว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 วไม่ววววาวเดียวไม่วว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 วีววว มีชั้นเองมีทองด้วยเรี่ยวเหนียวนะนับหมวินาทีเรี่ยวโอเคโอ้ยเฮ้ยมา ยัาซื้อกาอันนี้ให้พี่หมิงใช่ไมใบหนึ่งใช่ไหมเสร็จแล้วนางก็มาแบบนั่งพูดแบบว่าดูสิเนี่ยชิ้นน้าแบบอยู่มานะไม่เคยเลยที่จะให้ของขวัญวันเกิดเลยแล้วเป็นไงพูดปุ๊บเป็นไงก็เลยซื้อต้องซื้อนี้ให้แล้วนี่มันนี้เท่าไหร่แปดแสนคนรวยที่อยากได้ของขวัญแล้วกูจะไปซื้ออะไร ช้อปปิ้งว่าเป็นยังไงช้อปปิ้งดูเลยเร่องอะโอ้เจ็ดล้านกว่าบาทอจ็ดล้านเจ็สิ มากับทีมงานแล้วก็คิดจะว่า,าช่วยพนักง,งานที่นี่เขาปิดเลยเพราะทีกาแอบตาทำไมปไปเลยอย่าไปแว๊บบิสมาร์ก Are you sure? if wrong one น uh, ะ you stay in Thailand bye bye you away Are you sure police will run after us นะบิสมาร์ก No not this one you take the wrong one It's supposed to be pink color. Bishma is supposed to be pink color. Did you ask her? Yes. you liar. Do you want to buy from me? No, please, it's okay. You're sorry, right? Bishma. Nice. Oh. Where's the pink one? I bought pink color. เราพี่เขาเลยเสียอยากได้มากๆขอแลกเงินก็ได้ไม่ต้องซื้อให้ก็ได้ทำยังไงก็ได้อยากได้ Air Force One อยากได้ Air Force One <c oughs> แล้วก็ไปเจอสีชมพูนี้มาโกฟ้าเว a ยและมิตซู AJF สีช่วยนะ Two Far Here Turn Around Slowly Slowly อันไหนสวยยังไงก็ต้องเข้าย o u Tell me which one you like which one you like Left or Right Guess which one I like? Right. This one you can wear with anything, but that one you wear two times, people will remember. Because you already have the green color, you see? That one I already gave it to you so you can use it. It's basketball. But up to you. มข้าวผัดเอาไหมไหมึงอยาไไกาได้ไหรือยังกินเลยก็ไม่กิน <S <S กินรือก็ไม่กิน<ๆ> เชื่อไหมว่าเดินมาตั้งหม3-40ล้านมันไม่เอาสักอย่างเดียวเลยนี่มันเอาอย่างเนี้ยเต้เออตัวเลเต้หนึ่งร้อยหกิบ่งร้อยหกสิบหนอหส อีรีอินไทย I'll do it for you ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง big one this one green and white and then purple here I'll do it like sushi okay กะทิโค코넛ปังฮี What do you think it looks like what ลึกลึกเรื่องใช่ไหม What do you think กะทิ กะทิคำคสมโกนันบิดมาคํำล็อกกินกะทิกะทิบิดมาร์โคทิมยาบรชจยดโนโคคนนั้น Coconut. You know why? Because here you are dirty. You are dirty. What do you feel? Tell me the, the test. Is it the same test with that thing? Oh my god, bro. Hell no, man. What the fuck, man? Is... <laughs> <laughs> you this. eat that thing before? <laughs> huh? You it <that> your own? <laughs> okay. I'm going to eat it. I'm Psycho Dance. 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 Psycho You like you complain. I know I cannot. you cannot. I'm I'm okay. That brother die Try. How do you know you don't like it? How do you know how? How how? Try. Tell me, tell me. Psycho, อร่อยมั้ย? You got to really like Look look at this man finish 4 already I do n นะ okay go back to Ghana bye bye. Bye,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  bye okay, try this one no s o u c e no sweet ต y ยอาปากกว้างมุกบอกความจริงเลยไหมว่านี่คือเนื้อหมูเนื้ออะไรนะเนื้อหมูจะดีเหรออยู่ไรกี่เอาอยู่ได้กี่ปัก ยูนอว์ติติต LG นุ่มดอมจายหวันดูนะคะบ้านจายหวันนี่ต้องมองดูการ์ดูอะไรกันดูการ์ดิสอิสเอ็กซ์เพนซีฟดิสน็อตพอกน็อตชิคเก้นของดีน็อตฟิชนี่เป็นมูฟคอนทูอีเด็ดไอเดนดินไบ่ฟอร์เฮอร์ลุกเตลเดมวอตแอนิโม่ไอสิฮะนี่นี่อะ เฮ้ยเ้ยเเฮ้ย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 ยเฮ้ยเฮ้ย how be smile how do you feel the snake meat. are you okay i am not sure if its snake meat but if its snake meat then e sweet. say please come out of my heart and say yes god help me yes. o oya oya normal oya sinu one season. สร้างกองรับสารให้กับพวกนี้เรไม่ไลค์กดชรกันไดดันคนี่เราไปก่ปล่อยให้พวกเขาเสียงเงินไหมลกค้าเอาหัวไหมเอาเอา้องจริงวิดวิดนโอเคเอ้ยเอา for you เอ้ยเอา for you ลูกคไ